คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาประวัติศาสตร์ไทย เพื่อให้ได้ศึกษาหาความรู้ในเรื่องอาณาจักรล้านนา และใช้ในการศึกษาเพื่อให้เกิดประโยชน์กับการเรียน หากผิดพลาดประการใด ผู้จัดทำขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย
ประวัติความเป็นมา อาณาจักรล้านนาพุทธศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า เป็นอาณาจักรสำคัญแห่งหนึ่งของชนชาติไทย มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ ซึ่งก็คือจังหวัดเชียงใหม่ในปัจจุบัน ผู้ก่อตั้งอาณาจักรแห่งนี้คือ พญามังราย ทรงสร้างเมืองเชียงใหม่แห่งนี้ใน พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า พญามังราย กษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบสาม ของหิรัญนครเงินยาง หรือโยนกเชียงแสน ทรงสร้างความเป็นปึกแผ่นของชนชาติไทยทางเหนือ ด้วยการรวบรวมเมืองต่างๆเข้าด้วยกัน ทรงสร้างราชธานีขึ้นใหม่ที่เมืองเชียงราย เป็นอาณาจักรล้านนา สมัยพญามังราย ล้านนามีความเข้มแข็งมาก สามารถขยายอาณาเขตออกไปได้อย่างกว้างขวาง ใช้กฎหมายมังรายศาสตร์ในการปกครอง และมีการสร้างความสัมพันธ์กับเมืองที่ใกล้เคียง มีการยอมรับพระพุทธศาสนาแบบเถรวาทสืบต่อจากหริภุญชัย ศูนย์กลางอยู่ที่เมืองลำพูน ในด้านศิลปกรรมทรงปฏิสังขรณ์วัด สร้างเจดีย์วัดกู่คำหรือเจดีย์เหลี่ยม และวัดกาดโถมที่เวียงกุมกาม พญากือนา ครองราชย์ต่อจากพญาผายู ระหว่าง พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด พร้อมทั้งได้สถาปนาพระอนุชา คือท้าวมหาพรหมไปครองเมืองเชียงราย ทรงรับพระพุทธศาสนาแบบเถรวาทลัทธิลังกาวงศ์มาจากสุโขทัย นอกจากนี้ยังได้อาราธนาพระสุมนเถระจากเมืองสุโขทัยศรีสัชนาลัยมาเผยแผ่ศาสนาในล้านนา เมื่อพระสุมนเถระขึ้นมายังล้านนา พญากือนาได้สร้างวัดพระยืนที่จังหวัดลำพูนให้เป็นที่จำพรรษา ทรงสร้างวัดสวนดอกหรือวัดบุพารามที่เชียงใหม่ให้เป็นที่จำพรรษา พระเจ้าติโลกราช ทรงมีบทบาทในด้านพระพุทธศาสนา เช่น การสังคายนาพระไตรปิฎก สร้างเจดีย์หลวงที่เป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในล้านนา และอัญเชิญพระแก้วมรกตจากลำปางมาประดิษฐาน ในซุ้มเจดีย์หลวงที่เชียงใหม่ บูรณะพระธาตุหริภุญชัย นอกจากนี้ยังทรงสร้างพระพุทธรูปจำนวนมาก พระเมืองเกศเกล้า อาณาจักรล้านนาเสื่อมอำนาจลงในสมัยพระเมืองเกศเกล้า เนื่องจากเกิดการสู้รบแย่งชิงอำนาจกันเอง มีการเปลี่ยนกษัตริย์หลายครั้ง ภายหลังล้านนาไม่สามารถหากษัตริย์ปกครองได้ จนต้องไปอัญเชิญสมเด็จพระไชยเชษฐาที่มีพระมารดาเป็นพระธิดาของพระเมืองเกศเกล้ามาเป็นกษัตริย์ สมเด็จพระไชยเชษฐาครองล้านนาได้สองปี ก็เสด็จกลับไปครองกรุงล้านช้าง และได้อัญเชิญพระแก้วมรกตไปล้านช้างด้วย ท้าวเมกุ ขึ้นเป็นกษัตริย์พ.ศ. สองพันเก้าสิบสาม ถึง สองพันหนึ่งร้อยเจ็ด ใน พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง พระเจ้าบุเรงนองกษัตริย์พม่าได้ยกทัพมาตีล้านนา ทำให้ล้านนาอยู่ภายใต้การปกครองของพม่าเป็นเวลาถึง สองร้อย ปี เมื่ออยู่ภายใต้อำนาจของพม่า ล้านนาต่อต้านอำนาจพม่าหลายครั้ง แต่ล้านนามีเอกราชเพียงระยะเวลาสั้นๆ เพราะพม่าสามารถยึดล้านนาคืนได้ พระเจ้ากรุงธนบุรี ล้านนาต่อต้านพม่าหลายครั้ง จนมาสำเร็จในสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรี ทรงยกทัพมายึดล้านนาได้ แล้วจึงตั้งพระยากาวิละเป็นเจ้าเมืองลำปาง พระยาจ่าบ้านเป็นเจ้าเมืองเชียงใหม่ รัชกาลที่หนึ่ง ทรงสถาปนาพระยากาวิละเป็นเจ้าเมืองเชียงใหม่ ถือเป็นยุคฟื้นฟูอาณาจักรล้านนา รัชกาลที่ห้า ล้านนาถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรไทย แล้วจัดการปกครองหัวเมืองเป็นมณฑล โดยเชียงใหม่เป็นมณฑลพายัพ